สวัสดีอย่างเป็นทางการผมขออนุญาตอธิบายก่อนหน้านี้ที่ผมเคยสัญญาว่าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการสรุปกาชาเอเฮทั้งหมดที่ผมได้เคยเปิดไปนะครับผมนะมูลค่าที่ผมได้เปิดเนี่ยนะครับผมอันแรกก็คือจะเป็นเรื่องของกาชานามิบรูคศพอันนั้นผมก็เติมไปมันจะเป็นบัตรใบละ599หรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจประมาณ500นะครับผมทั้งหมดนะ6ใบก็กดไปจนได้บุ๊กเวล100นะอันนี้ผมกดได้บุ๊กเวล100เลยอันนี้อีก549นะครับผมก็กดครบ1,400 3ใบอันนี้ผมพูดตรงว่าผมอ่ะไม่ได้ตัวละครเวล100ผมอยากได้โรบินกับฮานุกิจิเลเวล100แต่ผมไม่ได้ถลุงเพชรผมแค่เปิดเอาการทองเพื่อให้หวังว่าจะได้แค่2ตัวนี้ความจริงมันมีคลิปที่ผมเปิดทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมให้พี่ชายคนตัดต่อของผมเนี่ยในจังหวะที่ผมพูดเนี่ยก็คือขึ้นคลิป insert ว่าผมได้ตัวละครนี้มีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือที่ผมเปิดก็คืออันนี้น่าจะเป็น2ใบ1,400นะครับผมนะเปิดแบบผมเติมหมดอ่ะมันมีอะไรมาผมเติมหมดตอนนั้นนะครับผมนะแล้วผมก็มาเจออันนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมนะอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของเนี่ย จินเบชายชาตรีแห่งท้องทะเลแล้วก็มีโอกาสได้โคล่าแล้วก็มีโอกาสได้แฟรงกี้ซึ่งแฟรงกี้กับจินเบของผมมันยังไม่ร้อยผมพูดตรง และใช้99เพชรมันน่าสนใจตรงที่ถ้าหากว่ากด99เพชรคือคุณจะได้เป็น22ครั้งแล้วก็ได้เป็นเรื่องของเศษ100ด้วยคือผมอะต้องการเศษอยู่แล้วนะครับผมนะอ่ะมาดูชัวร์ drop rate ก่อนที่จะได้ก็คือจะได้เป็นเรื่องของตัวละคร 0.7 มันยากมากเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หวังเอาแค่เศษก็พอ มาดูกันปุ๊บอู้สมบัติทองนะทำไม่ได้ไหมนะ อันนี้คือกาชาเอเฮทั้งหมดที่ผมอยากอธิบายแล้วผมก็โดนไปนะครับผมนะเจ็บ คือรวมๆแล้วมูลค่าเป็นหมื่นนะผมรวมแล้วปักเข้ามา สายวิ่งคือตัวอะไรครับท่านผู้ชม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เอ้าหน้าหมาอันนี้ไม่มีเว้ยตัวนี้ไม่มีเฉยเลยว่ะ เยี่ยมเป็นตัวเอเฮดอีกตัวที่ไม่มีอุซบผมไม่แน่ใจว่าก็ยังไม่มีเหมือนกันนะให้เราผิด ดูเข้ามาอุ้ยตัวอะไรวะน่ะ โอ้แฟรงกี้โชกุนแฟรงกี้เว้ยฟรานอสเกะครับผมนะ แฟรงกี้บุคลมโอเนชิมะครับผม ก็พูดตรงว่ามันไม่มีเยอะนะไม่มีหลายตัวเนี่ย ได้เศษมา อู้ได้แปซิฟิกต้าด้วยนะครับผมถือว่าตึงอยู่ นะครับแล้วก็มันมีกาชาเบโป้ตรงนี้เดี๋ยวผมมาทำแยกให้นะครับผมก็ กาชาเอ็กเฮดสุดท้ายที่ผมว่าน่าจะเปิดแล้วก็คือจะเป็นเรื่องของเนี่ยแหละคุณคุมะแล้วก็บอนนี่กับด็อกเตอร์เวกพังนะครับผมนะซึ่งมันต้องใช้บัตรทองใบละ1,400 14 4 2 28 43ความจริงผมตั้งไม่ถึงนะตั้งของผมมันมีน่าจะแค่ 3,600 บ้างลองดูก่อนตั้งผมมี 3,700น่าจะพออยู่อ่ะผมซื้อไป1ใบครับผมนะ แล้วก็ซื้ออีก2ใบ ผมไม่แน่ใจว่าลงคลิปนี้ไปมันจะยังอยู่หรือเปล่านะกาชานี้แต่ขอหน่อยเถอะเพื่อนปุ๊บ น่าจะ 20% ลืมดูเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมขอโทษด้วย กาชาอีเบลนี่ลัชครับผม32 KR ครับราชากาชา comeback OPBR อย่าลืมซอมบี้ลัชครับผมร้านขายรหัสดองโน1วันพีชบอดี้ลัชดูระบบดีๆว่าโทรศัพท์มือถือของคุณระบบอะไรเริ่มต้นเพียง10 บาท10 บาทมีโอกาสได้รหัสมีอีกหลายเกมมากมายต่างๆนานาถ้าหากก็พอแล้วไปเลย วิ่งตัวอะไรไม่รู้ไม่ได้ดูไอ้นี่มาวะ อุ้ยเวกพัง กูตะกับกับกับเป้ากูเชียบรู้ครับผมนะ นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะเวกพังอู้สมองไหลครับผมโป้งเข้ามาอุ้ยตัวเดียวเลยอะโดดๆนะ จะร้องไห้นะครับ ได้ขายาเวล100เฉยครับผมหนูนะขายาอู้80เฉยเดโรซาสคาเรโดปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าเหรียญมันไปถึงสเกลไหนแล้วนะเอาตรงแม่งแค่เข้ามาเปิดกาชาไม่ได้เล่นเลยเอาจริงนะฮะ งานท่วมมากช่วงนี้ งานเยอะมากไม่รู้สักทีเนี่ยอู้ 30% โอกาสได้พ่อกับลูกสาวคูบ้าบอลนี่อ้าวเขาเป็นลูกสาวพ่อลูกกันเหรอ กูโดน spoil ละไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าเป็นพ่อลูกกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเป็นเด็กวันพีชยอมได้แล้วเกม spoil เราอะครับโอ้โหไม่มีเลยเหี้ย ไม่มีบันนี่คูมาไม่มีพ่อกับลูกอ่ะเอามาเราดูกาชาปกติโอ้โหกดได้ทีเดียว กาชาปกติถ้ากดได้คูมาบอนนี่นะเอาจริงๆนะ ถ้ากดได้นะกูถอดเสื้อไปวิ่งนี่เลยวิ่งหน้าบ้านเลยอ่ะถ้ากดได้ปั๊บ เกือบแล้วมึงถ้ากูบอกถอดกางเกงแล้วได้มานี่เหี้ยเลยนะร่อนจ้อนเลยนะเกงในไม่ใส่สัตว์นะครับผม ไม่พอมาเดี๋ยวเติมสู้ไปเหี้ยอย่าลืม คลิปนี้กูเสียเท่าไหร่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนะ ก็คือ 1,400 ใช่ป่ะ คูณ3 4,200อ่ะคลิปนี้ถ้าได้ 4,200 ไลค์นะ ถ้าได้ 4,200 ไลค์นะขอบคุณเลยเอาจริง ขอบคุณจากใจจริงเลยถ้าได้ 1,400 หมดโตดครับผม มารหัสหลักโกขอหน่อยเพื่อน เอเมน ปึ๊บ เสือครับโอเคบัตรทองมาไล่ มาอย่าลืมนะครับ ก่อนที่ผมจะไปถึงขั้นนี้ผมขอคนละ1ไลค์ 4,200 ไลค์ได้ไหมไม่รู้แต่อย่าลืมซอมบี้รัชสำคัญมากซอมบี้รัชร้านขายถัดดอง10 บาทมีโอกาสได้5ประเภทมีโอกาสได้ EX นะครับผม ไป มา สุ่มโอ้โหโล่ไม่น่าใช่คุณคูมาหรอกพ่อลูกอ่ะตัวอะไรวะอูอินาซึมะเฉย มีโคตรเท่ตอนนี้เหมือนจะมีแล้วอ่ะมีแล้ว โลมากลายเป็นม็อกแอมมือขวาและจะไปเอาฮิกุมากับดอนคีมาแล้วหมัดกับการคนโลกกุสลัดแมวดำมิสเวนเดย์มาอีกหนึ่งกับเฮเมโปและโป้งมากลายเป็นลูฟี่เกซี่บังกแบงกับโบอาเซ็กซี่บิกินี่ครับผมว้าวนมใหญ่มากครับผมตอนนี้เหมือนจะมีแล้วครับผมนะไปต่ออีกการเป็นสายวิ่งบรูคมาและโลซาจิ และอุซบมาลาบัสตาครับผมนะบุ๊กมาวิ่งอีกหนึ่งกับนิโคโรบันและกลายเป็นอาวิดาล่างอ้วนหมัดมากับซันจิและโลมาอีกหนึ่งเป็นบูจิมากับโซโลเก่าหมัดมานามะสเต็กคาราเมลอาราบัสตาคุโรบิครับผมสายหมัดมาอีกหนึ่ง ใช่เหรอวะ ไม่ใช่เหรอ Yes!
แดดโซ โอ้ย ตบหน้าตัวเองมันเจ็บเลย แล้วผมขออนุญาตไปพีการ์สตรีมก่อนดีกว่าผมว่าถ้าจะมาเปิดเบโป้โดยที่แบบ เติมสดอะผมว่าไม่ไหวว่ะเอาจริง เดี๋ยวพีการ์สตรีมแล้วเราเจอกัน พีการ์สตรีมแล้วเราเจอกันโอ้โหนิ่มๆโอ้โหนั่งนั่งนั่งวิ่งวิ่งวิ่งมาลูกมาลูกมาเอ้ยลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อตบเองนี่ เพี่ต่อไปเบโป้ว่ะเบโป้ โอ้โหจะแม่งเหลือ11 วันกูลงได้พอดีลงได้ก่อนละ อันนี้อยากได้เอาจริงอยากได้เนี่ยไอเหรียญเฮียเนี่ยอยากได้มากเลยเนี่ยไอออฟเนี่ย โอ้โหอันนี้ก็ มันหน้ามีแต่อะไรเฮียหน้ากดไปหมดเลยท่านผู้ชม อาทิตย์หนึ่งทีหนึ่งขำๆไปทีเดียวทีเดียว โอ้โหแม่งไม่มาเลย ดวงไม่เข้าข้างกูเลยอ่ะลองอีกทีเผื่อได้ใครโดเอาไปทำเหรียญหน่อย โอ้โหแม่งไม่ให้กูจริงๆว่ะไอสัตว์ ยอม กูยอมเลย โอ้เบโป้ตัว SP โอ้โหเบโป้มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ที่มันเป็นตัวที่น่ารักแล้ว แค่โมเดลอ่ะ นี่คือโมเดลเบโป้นะ หลายๆตัวเลยนะ แม่งแพงมากไปตัวหนึ่งที่โคตรแพงโมเดลมันอะนะครับผมนะจริงๆราคาอาจจะไม่แพงขนาดนั้นแต่ราคาสูง สำหรับผมมองว่าแพงถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเป็นพ่อค้าขายโมเดลแล้วแม่งแบบ ตัวเนี้ยโอ้โหผมได้มา700ผมขาย900อ่ะได้กำไร200 บาทอ่ะ ตอนนั้นน่ะนะ อะอย่าง WCF อ่ะไอตัว WCF ตัวเองอ่ะตัวแค่เนี้ย ตัวเล็กๆอ่ะตัว WCF อ่ะเสื้อผ้าวาโนะอ่ะอันนี้ผมจะไม่ผิดไอตัวเบโป้เนี่ย เนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย 1,200อ่ะราคาตัวนี้เลยเนี่ยที่ผมบอก ไอตัวนี้ก็ราคาประมาณนี้แหละจับฉลากแพงอยู่โอ้นี่900ก็หวานถ้า900นี่ซื้อเลยนะ ไอตัวนี้ก็แพงนะพันอัพหมดราคาเนี่ยนะเป็น WCF ตัวใหญ่ อันนี้งานจีน อันนี้งานก็น่าจะร้านแท้นะเป็นแบบไฟเปิดปิดใช่ไหมล่ะแต่โดน โหวตเยอะเลยดูดิอันนี้งานจีนอ่ะ เอาเบโป้ถ้าเห็นว่าโมเดลเบโป้อ่ะมันจะขึ้นงานจีนเยอะผมไม่ชอบซื้องานจีนมาตั้งเล่นมาก่อนแล้วทีนี้มีลูกค้าขอซื้อ งานจีนถ้าจะไม่ผิดแต่ผมซื้อมาตัวประมาณ200-300กว่าบาทแต่ผมขายไปอ่ะ3ตัว 1,500 ตอนนั้นอ่ะ <laughs> ผมขายไปนะ3ตัว 1,500 ซึ่ง ก็ได้กำไรเนี่ยอย่างเงี้ยตัวงานจีนอย่างเงี้ยเห็นไหม หมีดำอันนี้ตัวประมาณนี้จริงอ่ะ350เนี่ย เนี่ยงานเนี่ยแหละที่ผมซื้อ ราคาประมาณนี้แหละผมขาย 1,500 3 ตัว 3 สี ตอนนั้น แล้วก็หลังๆมาคนก็เริ่มรู้แล้วว่ามี Shopee กูก็อยู่ไม่ได้ละไอ้เหี้ยชีวิตนะครับก็ขอบคุณมากๆจากใจจริงที่ดูจบผลประกอบการวันนี้ก็พูดตรงๆว่าไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่าได้เสียไป 4,000 กว่า ได้คนคุ้มมา1ได้เวกาพังมา2ก็ไม่คุ้มอ่ะ เนี่ย อ่ะมานับกันเนี่ยแต่ก็มีเซตเทิลอยู่โอเคใช้ได้เนี่ยคูมา1โอ้โห ละเวกาพัง2ผมงงกับตัวเองว่าตัวเองทำไมถึงลงทุนถึงขั้นแบบว่าทำไมกูเนี่ย ไปลงทุนกับกดกาชาเวกพังขนาดนั้น กาชาเอ็กเฮขนาดนั้นแบบเติมเป็นหมื่นรวมแล้วนะขณะคลิปนี้ยัง 4,000 กว่า รวมแล้วเท่าไหร่อ่ะ ขอบคุณนะขอบคุณมากที่รับดูกันมันเป็นซีรีส์กาชาเอ็กเฮที่ผมอ่ะ พอมีกาชาเอ็กเฮผมไม่ทำคลิปเลยเห็นไหม แต่ผมเติมเข้าไป แล้วกดกาชาเติมมากดกาชาเติมมากดกาชาอย่างนั้นมาตลอด ขอบคุณมากๆเนาะที่ติดตามกันมาสวัสดีครับบ๊ายบายครับ